สวัสดีค่ะ มาตามสัญญาแล้วค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เรามาดูงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์กันดีกว่าค่ะว่า ถ้าเราเคี้ยวอาหารช้าๆ แล้วเคี้ยวให้นานขึ้นแล้ว จะมีข้อดีอะไรกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยก็จะช่วยให้เราควบคุมน้ำหนักให้คงที่ มีงานวิจัยว่าการรับประทานอาหารให้ช้าลง และเคี้ยวให้นานขึ้น ก็จะช่วยให้เรารับประทานอาหารได้น้อยลง ทำให้เราไม่ต้องกินเกินความจำเป็น
เหตุผลนั่นก็คือ ผู้ที่เคี้ยวอาหารให้ละเอียดและนานขึ้น จะเปิดโอกาสให้ปลายประสาทที่ลิ้น ส่งสัญญาณไปยังสมองได้ว่า มีอาหารในปากแล้ว สมองก็จะส่งสัญญาณต่อไปที่กระเพาะอาหาร ให้เตรียมสร้างกรดน้ำย่อย และควบคุมปริมาณอาหารได้ เมื่อปริมาณพอกับความต้องการของร่างกายแล้ว ก็จะส่งสัญญาณปล่อยสารที่ทำให้รู้สึกอิ่มออกมา เราก็จะหยุดกิน ทำให้กินอาหารได้อย่างพอดี จึงลดน้ำหนักได้อย่างไม่โหย ได้สารอาหารพอเพียง และลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนไงคะ
ต่อไปเรามาดูในข้อที่สองกันนะคะ ช่วยลดอาการของกรดไหลย้อนค่ะ ใครที่เป็นโรคนี้ฟังกันให้ดีๆเลยนะคะ
เมื่ออาหารเป็นมวลละเอียด การย่อยสมบูรณ์จึงไม่เหลือเศษอาหารในกระเพาะ ถ้าเศษอาหารยังอยู่ในกระเพาะ เพราะกินเกินย่อยยาก จะเป็นสาเหตุของโรคท้องอืด ท้องเฟ้อ และกรดน้ำย่อยก็จะหลั่งมากองอยู่ในกระเพาะ ทำให้กระเพาะร้อนเกิน เพราะมีแก๊สดันหูรูดของหลอดอาหารให้คลายตัว แก๊สก็ดันเอากรดย้อนขึ้นมาที่หลอดคอให้ทรมานร่างกายอีกต่างหาก ลองทดลองเคี้ยวอาหารให้ละเอียดอย่างน้อยสัก สี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งคำดูนะคะ
ต่อไปเรามาดูในข้อที่สามกันค่ะ จะช่วยให้ระบบย่อยอาหารนั้นทำงานได้ดีขึ้น อานิสงส์ในการเคี้ยวให้ละเอียด จะทำให้มวลอาหารมีการเปลี่ยนแปลงคุณภาพได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ
กล่าวคือ เกิดการย่อยอาหารในปาก เพราะต่อมน้ำลายสามารถผลิตเอนไซม์อะไมเลส ดังนั้นยิ่งเคี้ยวนาน อาหารในปากก็จะยิ่งหวาน อะไมเลสย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลกลูโคสนั่นเอง และทำให้มีค่าความเป็นด่างที่ พี เอช เจ็ดจุดสาม ถึง เจ็ดจุดสี่ ค่ะ ถ้า พี เอช เจ็ด นั่นคือเป็นกลางนะคะ ส่วน พี เอช ที่เกินกว่า เจ็ด เป็นด่าง และ พี เอช ที่ต่ำกว่า เจ็ด เป็นกรดค่ะ เมื่อการย่อยมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้มวลอาหารที่เข้าร่างกาย ทั้งย่อยบางส่วนแล้ว ทั้งละเอียดและเป็นด่าง จะทำให้กระเพาะอาหารทำงานได้ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น การย่อยจึงสามารถย่อยได้อย่างสมบูรณ์ ได้ขนาดสารอาหารตามที่ร่างกายต้องการค่ะ กล่าวคือ โปรตีนเป็นกรดอะมิโน แป้งและน้ำตาลเป็นกลูโคส มวลอาหารในปากเป็นด่าง เพราะในน้ำลายที่คลุกเคล้าอาหารนั้นเป็นด่าง อาหารที่เป็นด่างทำให้ย่อยง่าย เป็นมิตรต่อระบบเลือดที่ต้องการความเป็นด่าง ที่มีอนุภาคเล็กสมบูรณ์แบบให้ร่างกายนำไปใช้ได้เลยค่ะ เมื่อลำไส้สามารถดูดซึมอาหารได้ง่ายขึ้น เราก็จะได้สารอาหารในการฟื้นฟูร่างกายได้มากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับผู้ป่วยทุกโรคค่ะ
ต่อไปในข้อที่สี่ค่ะ ลดสาเหตุของโรคภูมิแพ้ ปัจจัยของโรคนี้อีกหนึ่งอย่างที่แถมมาจากการย่อยที่ไม่สมบูรณ์ก็คือภูมิแพ้นะคะ เมื่อสารอาหารที่เข้ากระแสเลือดมีโมเลกุลใหญ่ ซึ่งร่างกายใช้ไม่ได้ จึงกลายเป็นสิ่งแปลกปลอมไปค่ะ
สารอาหารโมเลกุลใหญ่เหล่านี้เดินทางไปได้ทั่วร่างกาย ภูมิคุ้มกันก็ต้องกำจัดออกไปจากร่างกาย ถ้าไปอยู่ระบบหายใจก็กลายเป็นภูมิแพ้ที่ไวต่ออากาศ ถ้าไปอยู่แถวปอดก็จะกลายเป็นหอบหืด ถ้าไม่อยากเป็นอีกหนึ่งปัจจัยประกอบที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ ก็ต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดมากขึ้นกันนะคะ
ต่อไปในข้อที่ห้าค่ะ ฟันก็จะแข็งแรงขึ้น
การเคี้ยวเป็นการบริหารกระดูกที่พยุงฟันให้แข็งแรง น้ำลายที่มาจากการเคี้ยวอาหารนานขึ้น มีส่วนช่วยในการกำจัดเศษอาหาร ชะล้างแบคทีเรียและหินปูน จึงช่วยให้ฟันผุน้อยลง หินปูนน้อยลง แต่ไม่ควรที่จะเคี้ยวลมนะคะ การเคี้ยวลมนั่นหมายถึงการเคี้ยวที่ไม่มีอาหารอยู่ในปากค่ะ เพราะจะทำให้ร่างกายคิดว่าอาหารกำลังจะมา จึงผลิตกรดและเอนไซม์ออกมา ซึ่งไม่ดีต่อกระเพาะอาหารและลำไส้ค่ะ
ต่อไปในข้อที่หกค่ะ ช่วยลดแบคทีเรียส่วนเกินในลำไส้ การเคี้ยวที่ไม่ละเอียดอาจจะทำให้เศษอาหารที่ใหญ่จนเกินไปนั้นไม่ถูกกระจัดออก และกลายเป็นสิ่งตกค้างที่อยู่ในลำไส้
เมื่อเน่าเปื่อยก็จะกลายเป็นแก๊ส ทำให้เกิดอาการท้องผูก ท้องร่วงได้ ซึ่งหากเคี้ยวอาหารให้ละเอียด อาหารจะถูกลำเลียงออกจากลำไส้ทางระบบขับถ่ายได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะช่วยลดแบคทีเรียด้วย ต่อมาในข้อที่เจ็ดค่ะ การเคี้ยวอาหารให้ละเอียด จะทำให้สมองสั่งการต่อมน้ำลาย และต่อมใต้หู หลั่งฮอร์โมนออกมา ซึ่งฮอร์โมนนี้มีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองในความฉลาดของเรานั่นเอง ส่งผลให้มีสมาธิดีขึ้น การเคี้ยวนานๆ ทำให้เพิ่มเลือดและออกซิเจนในสมอง สมองจะมีความจำดีขึ้น มีสมาธิยาวนานขึ้น ถ้าเราเคี้ยวอาหาร สามสิบ ครั้งต่อคำ จะช่วยให้เหงือกแข็งแรง ทำให้ใจเย็น และลดอาการหงุดหงิดได้ ถ้าเราเคี้ยวอาหาร ห้าสิบ ครั้งต่อหนึ่งคำ นอกจากจะช่วยลดอาการเจ้าอารมณ์ของเราได้แล้ว ยังช่วยลดน้ำหนักได้อีกด้วย ถ้าเราเคี้ยวอาหาร หนึ่งร้อย ครั้งต่อหนึ่งคำ จะช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์และจัดการกับปัญหาต่างๆได้อย่างใจเย็น แถมยังช่วยลดการกินอาหารประเภทเนื้อสัตว์ ไม่ให้กินเกินความจำเป็นอีกด้วยนะคะ ถ้าเราเคี้ยวอาหาร สองร้อย ครั้งต่อหนึ่งคำ จะทำให้เราไม่เป็นโรคกระเพาะอาหารเรื้อรัง และโรคแผลในกระเพาะอาหารอีกค่ะ ต่อไปข้อที่แปด ทำให้เรารับรู้รสชาติอาหารได้ดีขึ้น ช่วยให้จิตใจผ่อนคลายได้ ในยุคนี้อาหารกลายเป็นศิลปะ ทั้งการจัดจาน สีสันของอาหาร ให้ดูน่ารับประทานมากขึ้น เป็นการสร้างความสุขผ่านการมอง และถ้าอาหารอร่อยก็จะยิ่งสร้างความสุขจากการรับประทาน การเคี้ยวช้าๆ ก็จะทำให้รับรสได้ดีขึ้น และทำให้จิตใจผ่อนคลายด้วยค่ะ เมื่อเราเกิดการผ่อนคลาย ระบบย่อยของเราจะทำงานเกื้อโยงกับระบบประสาทซิมพาเทติก ระบบย่อยจะทำงานได้ดีเวลาที่เราผ่อนคลาย ฉะนั้นเวลาเคี้ยวข้าวแล้วเกิดมีความกังวลก่อนการกิน คิดนำไปก่อนแล้วว่า ถ้ากินอาหารประเภทนี้แล้วเกิดความรู้สึกผิด จะส่งผลเสียต่อระบบประสาทซิมพาเทติกไปด้วย ฉะนั้นในทางตรงกันข้าม เวลากินอาหารให้กินอย่างมีความสุข รู้สึกดีทุกครั้งที่กำลังกินอย่างมีสติ แล้วนั่งพักสักระยะหนึ่ง แล้วค่อยลุกไปทำงานนะคะ ประโยชน์จากการเคี้ยวอาหารให้ละเอียด ช่วยให้ร่างกายสมดุล รวมไปถึงต้องมีความผ่อนคลาย ไม่รับประทานอาหารขณะวิ่งหรือเดินหรือทำงาน เพราะจะทำให้เร่งรีบ และเคี้ยวได้ไม่ละเอียด โดยเริ่มจากการรับประทานอาหารคำเล็กๆ ค่อยๆเคี้ยวให้นาน แล้วค่อยกลืนจะดีที่สุดค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าประโยชน์ดีๆจากการเคี้ยวอาหารนั้นมีมากแค่ไหน ลองทดลองทำกันดูนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่อง tik_nongtao จะทำคลิปวิดีโอดีๆ มาฝากทุกท่านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับติ๊กต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ